อี พี นี้วันนี้เขาจะมีการเปิดตัวเวสป้าตัวใหม่สีใหม่ แล้วก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์สามท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่ยัดพี่โจ๊ก
ครับ
วันนี้เรามาร่วมงานเวสป้ากันพี่ถ้าพี่ยัดได้ใช้เวสป้าหนึ่งวันไปที่ไหนก็ได้ไหนพี่
ครับ คิดว่ากูต้องไปที่นู่นที่เดียวแล้ว
ฆ่าฉันฆ่าฉัน
I love you.
ครับสวัสดีครับ Midnite Garage Channel นะครับ อี พี นี้มาเดี๋ยวแวะหัวเราะเขาแป๊บนึงไม่รู้อะไร คือตอนนี้อยู่ที่งาน Vespa Festa Walk in the Park นะครับ ตอนนี้คืออยู่มีคนมากมายศิลปิน มีงานโชว์เวสป้าตัวใหม่ แล้วก็มีศิลปินมาเล่นคอนเสิร์ตด้วย แล้วก็มีเหล่าเซเลบคนดังทั้งหลายแหล่มาร่วมงานนะ วันนี้เขาจะมีการเปิดตัวเวสป้าตัวใหม่สีใหม่ แล้วก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์สามท่านนะครับของเวสป้าไม่รู้ว่าเป็นใครตัวผมเองยังไม่รู้เลยพาเพื่อนๆมาร่วมในงานนี้ไปพร้อมๆกัน เราไปหาศิลปินว่าคนดังทั้งหลายแหล่นะเราไปถามเขาว่าถ้าได้ขับรถเวสป้าหนึ่งวันจะไปเที่ยวที่ไหน แล้วก็จะไปเที่ยวกับใครใครก็ได้บนโลกใบนี้เลือกเที่ยวที่ไหนก็ได้นะเดี๋ยวเราจะไปไล่สัมภาษณ์ทีละคนเลยเนาะแล้วพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศในงานว่าเป็นยังไงสนุกแค่ไหนมีคอนเสิร์ตด้วยไปดูในงานกันดีกว่าครับไปครับ นี่เอากางเกงคุณลุงมาลองมาแต่งตัวร่วมงานเขาด้วยนะ คือไม่ได้นะถ้าเราใส่ขาสั้นรองเท้าแตะมาไม่ได้นะคราวที่แล้วเขาไล่อะ <laughs> เดี๋ยวจะเห็นความแนวอะแนวของเวสป้า เรื่องคนที่ชอบเวสป้าก็จะชอบการแต่งตัวชอบการท่องเที่ยวเรื่องการ mood and tone และสีสันเงี้ยโอ้โหสุดยอดเลย เดี๋ยวลงทะเบียนก่อนลงทะเบียนก่อน นี่มาร่วมงานลงทะเบียนแล้วแล้วเราจะได้ wristband นะนี่แล้วก็มีกระเป๋ากระเป๋าเวสป้าคือลายเวสป้าก็สีสันหน้าตาแนวอยู่แล้ว แล้วดูซิว่าข้างในมีอะไร ผ้าไตรผ้าไตรจีวรจีวรไว้ถวายเป็นธีมเป็นงานสไตล์อะไรยังไงครับวันนี้
เป็น music festival ค่ะ ที่เราได้
อืม
inspiration มาจากเอ่อต้นกำเนิดของ music festival ทั่วโลกเลย คือว่า
อ่า
งาน Woodstock ในยุค หกสิบ
อืมอ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนเราย้อนยุคกลับไป
เหมือนย้อนยุคกลับไปค่ะ ก็คือ Woodstock เนี่ยมันเป็นเอ่อต้นกำเนิดใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็มันแสดงถึงความเป็นอิสรภาพเสรีภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เอ่อการมีความหวังมันก็สอดคล้องกับตัวเอ่อ philosophy ของแบรนด์ Vespa ค่ะ
อืม
ที่ส่งเสริมให้ทุกคนน่ะมีอิสระในการใช้ชีวิตวันนี้มันเป็นการเหมือนรวมพลตัวต่อเลยค่ะ
อ่า
เพราะว่าหลักๆที่มาในงานเนี่ยค่ะก็จะเป็นสมาชิกของ Vespisti ทุกคนนะคะ ก็คือคนที่เป็นแบบ
อืม
real user ของ Vespa ค่ะ
อืม
ก็หมายถึงแบบการรวมตัวของตัวต่อเนาะซึ่งตัว
อืม
Vespa เองเนี่ยค่ะในภาษาอิตาลีเนี่ยแปลว่าตัวต่อฟอร์มของรถเราเนี่ยก็คือตัวต่อ
อ๋อ
ก็จะสังเกตเห็นอย่างตัวตัวนี้ใช่มีปีก
ครับมีปีกอะมีปีกอารมณ์แบบเหมือนอยู่ทุ่งดอกไม้เนาะ
ใช่กลางทุ่งดอกไม้ถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่าเป็นอิสระที่เราจะแบบขับขี่แล้วก็โบยบินใช้ชีวิตได้อย่างแบบ
อ่า อืมอารมณ์เหมือนตัวต่อแล้วก็ซิงค์ให้ทุกๆคนน่ะมารวมกันนะ
อารมณ์เหมือนตัวต่อ ใช่ค่ะวันนี้เราเป็นบุปผาชนกัน <laughs>
โอ้โห อ่าเป็นบุปผาชนผมยังไม่ได้เข้าไปข้างในครับงานตอนนี้มีคอนเสิร์ตมีศิลปินมีอะไรมาบ้างครับ
คุณกอล์ฟ Fucking Hero นะคะ
ครับ
มีคุณบอย Peacemaker
โอ้
ค่ะ แล้วก็มีศิลปินท่านอื่นอีกมากมาย มี exhibition ของรถของเราที่ออกมาในรูปแบบแบบ art หน่อยๆ
อืม
เดี๋ยวกำลังมี troupe เข้ามา
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ขบวนเวสป้าค่ะ
ขบวนของเวสป้าเข้ามาเดี๋ยวไปถ่ายก่อนแล้วกันเนาะโอเคขอบคุณ
เดี๋ยวไปถ่ายตรงนี้กันก่อน
ตอนนี้มีเขาเรียกคาราวานเวสป้าเหรอมารวมตัวกันแล้วเป็น real user จริงๆแล้วก็เป็นคนที่คลั่งไคล้ชอบเวสป้าจริงๆแล้วเราก็เป็นคนที่ ไม่ได้ใช้เวสป้าเราต้องซื้อแล้วตอนนี้คาราวานมาแล้ว
โอเคเลยต้อง
ตอนนี้อยู่กับพี่ยัดพี่โจ๊ก
ครับ
วันนี้เรามาร่วมงานเวสป้ากันพี่ถ้าพี่ยัดได้ใช้เวสป้าหนึ่งวันไปที่ไหนก็ได้แล้วก็ไปกับใครก็ได้พี่อยากจะพาใครไปแล้วไปที่ไหนพี่
ครับ
หมอนวดแนนซี่เพราะผมดูพี่ใช่ไหม
ไม่มีแต่คนคิดแต่คนคิดแต่คนคิดว่ากูต้องไปที่นู่นที่ว่ากูต้องไปที่นู่นที่เดียวเลย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
หนึ่งวันใช่ไหม
ใช่
น่าจะไปวัด
ไปวัด
พาลูกพาลูกพาเมียไปทำบุญ
ตรงธีมพี่อยู่แล้วเพราะทุกคนเขารู้อยู่แล้วว่าพี่เป็นไงไงใช่ไหมขอบคุณมากเลยพี่ยัด
ขอบคุณมากครับ
ตรง character ขอบคุณครับพี่
อยากไปกับเอ่อมาร์คซักเกอร์เบิร์ก
ไปที่ไหนพี่
คือด้วยความที่อยากจะพามาร์คซักเกอร์เบิร์กพามาเที่ยว
รู้เรื่องไหมเนี่ย
มึงดูดมาไม่ได้สัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ยกำลังจะพูดถึงผมบอลบอล
พาพามาร์คซักเกอร์เบิร์กไปไหนพี่
พาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือดีกว่า
เออ
เออเพราะว่ามาร์คน่าจะยังไม่เคยกิน
ยังไม่เคยลอง
เออ
เนี่ยต้องอย่างนี้เนี่ยโอเคขอบคุณพี่โจ๊กขอบคุณครับขอบคุณครับฮึบฮึบพับพับพับ
นะ ขอบคุณครับ
อ้าวสวัสดีครับพี่ยศ
ล็อกเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตั้ม
สวัสดีฮะ
วันนี้มาร่วมงานงานอะไรพี่
อ่าเวสป้าเฟสต้าครับ
เวสป้าเฟต้า
ครับ
Walk in the Park ใช่ไหม
อ่าจำแต่อันแรกมาอันสองไม่ได้จำเดี๋ยวแป๊บนึงขอเลือกก่อนโอเค
<laughs> โอเคใช่
อย่าเล่นกันแบบนี้ดิจาน
พี่ตั้มนี่พี่ชายสุดที่รัก
ครับ
คือไปร่วมงานรถ car meeting ก็ไป
ครับ
เวสป้าพี่ตั้มต้องบอกว่าเป็น real user จริงๆเวสป้ากับพี่ตั้ม
อย่างเวสปั้มกับพี่ต้าเนี่ย <laughs> คือก็คือปกติคือใช้อยู่แล้ว
เป็น character พี่แหละ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม ถ้ามีโอกาสหนึ่งวันไปกับใครก็ได้บนโลกใบนี้อยากไปกับใครเพราะอะไรยังไงพี่
ไปกับพี่นั่นแหละ
ไปกับผมเหรอ
ใช่
พี่ตั้มไปกับผมเหรอ
ใช่
พาผมซ้อนไป
ขี่ไปด้วยกัน
อ๋อขี่ไปด้วยกัน
เพราะส่วนใหญ่รถจะไปทางรถยนต์ไง
ใช่พี่
รถยนต์แล้วก็แบบว่าลองขี่มอเตอร์ไซค์ดูบ้าง
เออ
เผื่อจะติดใจ
นั่น
อาจจะเป็น Midnite Garage Motorbike อะไรอย่างนั้น
อ่าอ่าอ่าสักครั้งหนึ่งนะพี่ตั้มนะ
อ่าใช่
เดี๋ยวต้องหาทริปอะพี่
เดี๋ยวจัดให้แบบไกลๆเลย
ไม่เอา
ขี่เชียงใหม่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไหวพี่ผมไม่ได้สาย biker
แล้วจะติดใจ
ไม่น่าน่าจะเกลียดไปเลยก็ได้
แล้วจะร้องว่ามึงพากูมาทำไม
<laughs> โอเคขอบคุณครับพี่ตั้ม ถ้าพี่ได้ one day trip Vespa เนี่ยไปกับใครก็ได้บนโลกใบนี้พี่อยากไปกับใครเพราะอะไรยังไง
อยากไปกับอีลอนมัส
อีลอนมัสอุ้ย
ใช่อีลอนมัส
เมื่อกี้พี่โจ๊กบอกว่ามาร์คซักเกอร์เบิร์กพี่เจมบอกอีลอนมัส
อ่า ใช่อยากอยากขับอ่าเรียกว่าเวป้าที่มันเป็นไฟฟ้า
อ๋อ
แล้วก็ไปนอกโลกอาจจะไปดู
อ่า
อี ที ด้วย
อ่า
อ่าเพราะตอนนี้แบบว่ามนุษย์อวกาศเขาบอกว่า
อ่าเริ่มมาแล้วนะเม็กซิโกเขาเปิดตัวแล้วนะ
อ่าเริ่มมาแล้ว ใช่ถูกต้องครับก็เลยจะพาไปกับเขา
แต่ พี่เจมส์เขาเติมเยอะนิดนึง
ไม่หมายถึงเติมเรื่อง
อ่าเติมเรื่อง
อ่าเติมเรื่องราวให้มันสนุกขึ้น
อ่า โอเคไปกับอีลอนมัสไปนอกโลกเลย
อ่าอ่าอ่า
เออโอเคโอเคไปได้มีโอกาสนะพี่โอเคขอบคุณครับพี่เจมส์ขอบคุณ
มีโอกาสมีโอกาส
รบกวนหน่อยครับรบกวนหน่อยครับสาวๆครับสาวๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีแต่หนุ่มๆมาดี ผมเป็นหนุ่มครับผม
ถ้า one day trip with Vespa นะไปกับใครก็ได้ไปที่ไหนก็ได้อยากไปกับใครยังไงอ่ะเรียงเลยเรียงทีละคนเลย
หนูอยากไปกับอีพวกนี้แหละค่ะ
อ่าไปกับเพื่อนๆครับ
เพราะ ไปกับเพื่อนๆกลุ่มนี้เลยเพราะหนูรู้สึกว่าถ้าเป็นคนอื่นก็ไม่มีใครเขากล้าไปกับหนู
เอา
<laughs> เพราะมีกันอยู่แค่นี
อ่าอ่าก็เลยต้องต้องไปกับเพื่อนๆ
้ ใช่ ใช่แหละพวกหนูมักจะชอบไปพัทยากันเพราะว่ามันเดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพแล้วมี activity หลายอย่างให้ทำอะไรอย่างเงี้ย
ไหน ครับ อ๋อครบถ้วนทุกอย่าง
ใช่
ยากแล้ว
วินมโดนนะครับเดี๋ยวนมโดน
อุ้ย อืมอยาก พอดีพูด
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลย
เอ่อ
ขอบคุณสำหรับคำตอบ
เอ่อพูดไทยไม่ค่อยได้อะค่ะเดี๋ยวขยับไปฝั่งนี้ก่อนได้ไหมคะ
อ่าครับ
เอา
อยากไปกับพี่นายนะพาร์ทอะค่ะ
อ่าครับ
ที่เพิ่งแบบเป็นออม
พูดดี
เออไปกับพี่นายอะค่ะ
อ่าไปพี่นาย
ถ้าสิ่งถ้าเส้นทางที่เราจะขับไปนะคะอยากไปที่เปลี่ยวๆหลังวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
กอดพี่นายแน่นๆไงเราจะได้กอดพี่นายนภัสแบบแน่นๆ
อ่าอ่า อ่าเหมือนจะเจอผีเขากลัวผี
ใช่ไม่ต้องเจอก็ได้
เขา
เอาให้บรรยากาศก็พอค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณครับ
เปลี่ยวๆเลย
อ่า
อยากไปกับพี่ค่ะ
อ่าผมอ่าไปที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
โทษเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคะแล้วแกกล้าเรียกเขาว่าพี่แก่ๆกว่าเขาอีก
เดี๋ยวจะพาผมไปที่ไหนครับ
ไปไหนก็ได้ที่พี่อยากไปเลย
อ๋อโอเคเฉลยพี่ได้แล้วต้องจัดสักหนึ่งทริปเลยดีกว่านะ
อยากไปกับพี่สาวค่ะ
อ๋อไปกับพี่สาว
ว่ารถเวสป้าเนี่ยพาเราสองคนไปไหนก็ได้
โอเคขอบคุณสาวๆมากครับ เข้างานไปดูข้างในดีกว่ามี exhibition ที่โชว์ Vespa สีใหม่ตัวใหม่ด้วยเนาะ นี่ข้างผมนะครับ Vespa
สวัสดีค่ะ โอ้โห
ดีครับ
อ่ะก่อนอื่นให้ทั้งสามท่านทักทายพี่ๆสื่อมวลชนสักเล็กน้อยวันนี้มากันเยอะเยอะมาก
ครับผม
<laughs> มีเวลานานมาก
แล้วอยากถามอยากถามว่าตอนนี้ไลฟ์อยู่หรือเปล่า
ไลฟ์อยู่
จะได้อ่าไลฟ์อยู่
ค่ะ
อ๋อก็สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณมากที่เสียสละเวลามาในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยใหม่ดูหล่อมากดูดิ
ขอสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์หน่อยครับ
ค่ะ
ทั้งสองคนเลย วันนี้เรามาร่วมงานเวสป้าเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เคยขับเวสป้าไหม
เคยค่ะ
เคยขับเหรอ
อืม
ขับไปไหนมาไหนบ้างยังไง
กลับไปซื้อยำนะปัก
อยากจะถามว่าถ้าเลือกได้ one day trip with Vespa นะ
ค่ะ
ไปไหนก็ได้ไปกับใครก็ได้อยากไปกับใครไปที่ไหนครับ
อยากไปคนเดียวค่ะ
<laughs> อ่ะ
เพราะว่าอยากไปคนเดียวแล้วอยากไปอ่าทะเล
ไปทะเล
ใกล้ๆเนาะก็บางแสนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ไม่ไปกับเพื่อนเหรอ
อ๋อคนนี้เขาเขาร้อนค่ะ เดี๋ยวเขาจะนั่งรถตู้ไปตาม
อ๋อเป็นไงบ้างถามหน่อยว่า one day with Vespa อยากไปกับใครใครก็ได้บนโลกใบนี้
อยากไปพาหุรัดค่ะอยากอยากเอาผ้าไปให้เขาตัดค่ะ
ไป ไปคนเดียว
ค่ะ
ไม่ไปกับใครเลย ที่นี่ไม่ไปกับใครแต่วันนี้
ไม่ค่ะ เดี๋ยวเขาจะรู้ชุด
วันนี้รู้ไหมครับ ว่าผมพาฝาแฝดมา
ว่า ไหน
นี่มานี่มา มาถือกล้องให้หน่อยถือกล้องนี่ฝาแฝด ฝาแฝดนี่ อ่ะเดี๋ยวถือกล้องให้หน่อยถือกล้องให้หน่อยนี่ขอ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
เป็นไงฝาแฝดผู้กำกับผม เหมือนไหมพี่น้องครับ หน่อยครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับสุดหล่อพี่ฟอย
สวัสดีครับฟอยครับ
วันนี้มาร่วมงานเวสป้านะพี่
ใช่ครับ
แล้วถ้า one day trip with Vespa เนี่ยพี่ไปที่ไหนก็ได้กับใครก็ได้พี่ฟอยอยากไปกับใคร ไปที่ไหน
ไปที่ไหนก่อนเนาะเริ่มจากที่ไหนอะ
ใช่ ไปกับใครก็ได้ไปที่ไหนก็ได้
ใหม่
ไปเชียงใหม่
เพราะผมชอบเชียงใหม่
อ๋อไปกับใครพี่
ไปเชียงดาวเลย ไปกับพรีเซนเตอร์ปะล่ะอยากไปกับพรีเซนเตอร์สามคนอยากจะรู้ว่าแน่สักแค่ไหนกันเชียวเออรอเล่นรอเล่น
สามคน อ่า อ่าอ่าแต่พี่พี่ไปไหวหรือเปล่า
ไหวดิแต่รถผมอาจจะไม่ไหว
ยังไหวอยู่นะ
เพราะผมเวสป้าผมเป็นรุ่นเก่าอะ
ทำไมอะพี่ อ๋อ
เพราะรุ่นใหม่เขาขับแบบทางยาวมันไกลๆมันได้ดีกว่าอยู่แล้ว
พรีเซนเตอร์คนต่อไปอาจเป็นพี่
จริงเหรอฮะ
อ่า
สาธุครับผม
<laughs> ขอบคุณครับพี่บอยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ งาน Vespa Festa Walk in the Park นะ พาเพื่อนๆมาร่วมสนุกในงาน เห็นบรรยากาศในงาน และได้ดูเปิดตัวเวสป้าสีใหม่ และพรีเซนเตอร์ทั้ง สาม คนนะครับ ได้แก่พี่เลแมคโดนัลล์นะ พี่เจมนทนกีฬา แล้วก็พี่ปามี่ คือ สาม คนนี้เป็น iconic ชัดเจนสำหรับเรื่องของแนวสไตล์ ความชัดเจนคือแน่นอนอยู่แล้วสำหรับเวสป้านะ เดี๋ยวผมจะต้องขอตัวเพื่อนๆ เข้าไปร่วมงานมีงานคอนเสิร์ตข้างในอีก เลยแอบมาปิดคลิปก่อนนะครับ ยังไง อี พี นี้ไปก่อนดีกว่านะครับ ฝากติดตาม Midnite Garage Channel นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เยอะๆนะ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำไมต้องมานั่งพูดตรงนี้ถือไมค์วะไม่ได้เลย wireless เสียงหลุดนะครับ เจอกัน อี พี หน้าไปก่อนครับ บ๊ายบายเวสป้าครับ